สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่านเลยนะคะ มาแล้วคลิปนี้มาเช็คพลังงานชาวราศีกรกฎ มาดูกันว่า อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎนะ พลังงานชาวราศีกรกฎเป็นยังไงบ้าง ขอพลังงานชาวราศีกรกฎค่ะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ใบแรกเลย 9 ดาบนะคะ คุณมีความกังวลเรื่องของอะไรอยู่นะ คุณมีความวิตกกังวลคิดมากอะไรอยู่ ใจเย็นๆนะคะ ทุกอย่างมันมีทางออก มันมีคำตอบในสิ่งนั้น แต่ขอให้ใจเย็นหน่อยนะ ชาวราศีกรกฎ ผ่อนคลายตัวเองนะคะ ใจชิลๆ สบายๆ <laughs> The Emperor เชื่อว่าคุณมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องจัดการ ที่ต้องคิด ที่ต้องเคลียร์ ความรับผิดชอบ หน้าที่ สิ่งที่อยากที่จะให้เกิดขึ้น สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือว่าคุณกำลังท้อ คุณกำลังคิดมากอะไรอยู่ก็แล้วแต่ ขอให้คุณใจเย็นไว้ สัญญาณของความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณแล้ว นี่คือพลังงานแห่ง The Emperor ไฟ ความมั่นคงนะคะ เชื่อในความมั่นคงของคุณ เชื่อในสิ่งที่คุณ ตั้งเป้าหมายไว้ ต้องมีเป้าหมาย ต้องมี passion ในสิ่งที่อยากที่จะทำ ไม่ว่าอะไรที่ ทำให้คุณรู้สึก อึดอัด คลุมเครือ วุ่นวายใจ วางลง วางไว้ค่ะ เมื่อคุณใจเย็น เมื่อคุณมีความสุข ความสงบกับตัวเอง ทุกอย่างมันจะค่อยๆคลาย ค่อยๆผ่อนคลายเกิดขึ้น เพราะนี่คือสัญญาณของความสำเร็จ ชาวราศีกรกฎ The Emperor อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎเห็นไหม Ten of Cups นะคะ ความสุขความอุดมสมบูรณ์ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณรู้ว่าเป้าหมายของคุณคืออะไร สิ่งที่จะออกมาคือสิ่งที่ คุณมีความฝัน คุณมีจินตนาการ คุณมีเรื่องราวในอนาคตที่เราอยู่ การเติมเต็มตัวเองไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ใดนะ 10 ถ้วยคือความอุดมสมบูรณ์จริงๆ ทั้งงาน ทั้งเงิน ทั้งการเดินทางท่องเที่ยว ชีวิตคู่ ความรัก หรือว่ากัลยาณมิตรเพื่อน สิ่งที่คุณมองเห็นแล้วคุณมีความสุข มันกำลังเกิดขึ้น เมื่อบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเรากังวล เราคิดมาก เราคิดไปก่อนสิ่งนั้น มันก็ทำให้เราสุขภาพย่ำแย่ ใช่ไหมคะ เพราะนั้นจงเชื่อในสิ่งที่คุณฝันนะคะ เดินตามความฝันของคุณไปให้ได้ คุณจะประสบความสำเร็จ ตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโต คุณกำลังเกิดความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต คุณกำลังเก็บเกี่ยวความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตในทุกๆวันทุกๆวินาที เชื่อว่าหลายๆท่านเกิดความสุขในตัวเองแล้ว เกิดความอุดมสมบูรณ์แล้ว รอเวลาจังหวะบางอย่างที่ success บางสิ่งเกิดขึ้น แต่หลายท่านถ้าคุณยังไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไร แต่ว่ากำลังรอกำลังสู้กับสิ่งสิ่งนั้นอยู่ ไปต่อนะคะ เพราะนี่คือสัญญาณความอุดมสมบูรณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งที่กำลังไหลเข้ามานะคะ เต็มไปด้วยแบบโอ้โหมัน อุดมสมบูรณ์นะคะทุกคนสวยงามมากๆเลยนะคะ มันไม่ใช่ว่าเรื่องธรรมดานะที่แบบมันจะเกิดขึ้นแบบรวดเร็วอะแต่ว่ามันใช้เวลามากเพราะว่าคุณกำลังคิดกำลังกลั่นกรองกำลังเอ๊ะตัดสินใจดีไหมจะไปซ้ายไปขวาเอ๊ะจะทำยังไงในชีวิตดี นิ่งไว้ ใจเย็นๆไว้ เดินต่อไปตามความฝันของคุณให้ได้ แล้วคุณจะมองเห็นโอกาสความสำเร็จที่เกิดขึ้นแน่นอนนะคะ สวยงาม สวยงามมากๆเลย ชาวราศีกรกฎ คุณมีคู่ชีวิต คุณมีคำว่าครอบครัวรอคุณอยู่นะ ใจเย็นๆนะ คุณอาจจะได้รับข่าวดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าคุณกำลังได้คู่ชีวิตที่เขามาเข้ามาเป็นรักเดียวของคุณ เข้ามาดูแล support คุณทั้งชีวิตแบบนี้เลยนะคะ ชาวราศีกรกฎไม่ธรรมดา King of Pentacles นะคะ สวยงามที่สุดเลย เชื่อว่าคุณรู้ว่าคุณกำลังดื่มด่ำความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของคุณ แน่นอนคุณกำลังมีสิ่งที่คุณต้องการ งาน เงิน บ้าน รถของชิ้นใหญ่ จงยิ้มกับตัวเองไว้ ให้ความสุขกับตัวเอง คุณกำลังสู้แข่งขันด้วยการสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของคุณเอง คุณสามารถ offer ตัวเองได้ support ตัวเองได้ และคุณเป็นได้มากกว่าที่คุณเป็นตอนนี้ จากมั่นคงอยู่แล้วกลายเป็นมั่งคั่งร่ำรวย คุณอยากที่จะ คือไม่อยากให้ชีวิตมีความเสี่ยงอีกต่อไป ไม่อยากกังวล ไม่อยากคิดมากเรื่องของการเงิน ไม่อยากคิดมากเรื่องของชีวิตคู่ อยากที่จะมีชีวิตคู่ที่เป็นคู่บุญบารมีศีลเสมอกัน ก็รอคอยจังหวะ timing จังหวะของชีวิตนิดนึง โสดแบบชิลๆ โสดแบบสบายๆไปก่อนเลยนะคะ เมื่อความรัก ถามหา เมื่อมันถึง timing คนที่ใช่ยังไงก็ใช่ คนที่ไม่ใช่ตัดออกไปเลย ไม่ต้องกังวลไม่ต้องคิดมาก ผู้คนเป็นพันล้านมีให้คุณได้ match ได้เลือกกับความรักแน่นอน ขอแค่คุณ ก้าวออกไปตามหาความรัก แต่ไม่วิ่งตามหาความรัก นี่คือสายสัญญาณของความมั่งคั่งในทุกๆเรื่อง อย่างที่จะบอกทุกๆคนนั่นเองนะคะ สวยงามมากๆ ใจเย็นๆนะ ว้าว Four of Wands ค่ะ สี่ไม้เท้าแห่งความเฉลิมฉลองความสำเร็จความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณข่าวดีมากๆเลย คุณรู้ไหมว่าคุณกำลังได้รับข่าวดี ความสุขสนาน อะไรใหม่ๆจะเข้ามาหาคุณ โอกาสงานใหม่ ตำแหน่งใหม่ จ็อบใหม่ ความรักครั้งใหม่ นะคะ ชีวิตที่มั่นคง ความสนุกสนาน ความรื่นเริง การเดินทาง เดินทางไกล การไป hang out สังสรรค์งานปาร์ตี้กับเพื่อน การได้ตำแหน่งได้รับข่าวดีจากผู้ใหญ่ในเรื่องของงานเรื่องของอะไรบางอย่างที่คุณรอคอย คุณกำลังกรี๊ด นะคะ คุณกำลังได้กรี๊ดกรี๊ดได้ say yes บางอย่างอะไรที่ไม่ say yes ตัดทิ้งไป ไม่อยากที่จะแบบ เป็นสิ่งลบๆตัดทิ้งไป ไม่ต้องกังวล คุณกำลังได้รับข่าวดี ข่าวดีมากๆ ชาวราศีกรกฎ ว้าว ชาวราศีกรกฎคุณหนีไม่พ้นจริงๆนะ ความรัก Two of Cups Soul Connection พลังงานของ Twin Flame อย่างที่บอกไป คู่บุญบารมี ศีลเสมอกันคู่กันแล้วไม่แคล้วกัน อยู่ด้วยกันจน บั้นปลายชีวิตจนกระทั่งวันสุดท้ายของชีวิต ดูสิ สวยงามมากเลยมีแต่ความสุข ชาวราศีกรกฎ เชื่อใน intuition ของคุณ เชื่อในความสุขของคุณที่คุณรอคอย ความคิดเยอะคิดมาก ความวิตกกังวลนอนไม่หลับรู้สึกไม่ดีรู้สึกแย่ วางลง ค่อยๆคลายตัวเอง คิดมากไปก็กลายเป็นทำให้เราเครียดเครียดโดยไม่รู้ตัว เกิดสุขภาพแย่ สุขภาพจิต เพราะฉะนั้น เชื่อในความเป็นตัวตนของคุณ ชาวราศีกรกฎคุณมี intuition ข้างในอยู่แล้ว คุณน่ารัก คุณมีเสน่ห์ คุณเป็นตัวของตัวเองของคุณ นั่นน่ะดีที่สุดแล้วนะคะ คุณกำลังดึงดูดคนที่เป็นเหมือนคุณเข้ามา แล้วก็ความรักที่เติมเต็มกันและกันจริงๆกำลังจะเกิดขึ้นที่คุณ ใครบางคนกำลังจะหวนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ การ commitment การเฉลิมฉลอง การแต่งงาน สร้างครอบครัวกำลังเกิดขึ้นอะไรที่เหมือนกับว่าในช่วงนี้เป็นเกณฑ์ที่ดีจะได้เริ่มต้นความโรแมนติกความสวีทหวาน หรือว่าได้ปรับความเข้าใจพูดคุยกับอะไรบางอย่างนะ ชาวราศีกรกฎสวยงามมากๆเลย หรือคุณกำลังได้มีกัลยาณมิตรเพื่อนใหม่นะคะดีลกับใครที่เป็นพลังงานแห่งธาตุลมธาตุไฟธาตุดิน แล้วก็ธาตุน้ำนะคะที่ขึ้นมาทั้งหมดนี้นะ The Hangman ค่อยๆตัดสินใจ ค่อยๆตกผลึกกับตัวเอง เชื่อว่าคุณรู้ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณรู้ว่าผลลัพธ์ของการกระทำเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน หรือใครบางคน เข้าใจหัวใจตัวเองแล้วว่าคุณคือคนรักของเขาแล้วเขาจะกลับมา มันมีการกลับมานะคะ reconciliation ของใครบางคน คนที่คุณคุ้นเคยรู้จักกำลังจะกลับมา Seven of Swords ไม่ว่าคุณจะเจอใคร พบเจอรักอะไร ใจเย็นๆไว้ อย่าเชื่อใจ อย่าไว้ใจใครง่าย ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือว่าออนไลน์ ถ้าคุณกำลังเปิดเดทอยู่ นะคะ วันเวลาทุกอย่างจะมีเครื่องพิสูจน์ของคนทั้งสองคน อะไรที่คุณหวาดระแวง อะไรที่คุณไม่เชื่อ ไม่ชอบ ไม่ใช่ ตัดจบไป ไม่สร้างความสัมพันธ์ The Devil สิ่งลบๆ ความเสน่หา สิ่งเสพติดอะไรบางอย่าง หรืออะไรบางอย่างจะหวนกลับมาให้คุณได้สลัดตัดทิ้งไป หรืออะไรบางอย่างที่เราทำอะไรเดิมๆมากเกินไปกลายเป็นว่าเราเจ็บป่วยหรือไม่สบายเนาะ แล้วก็ถ้าคุณเชื่อในพลังงานแห่งรักนิรันดร์รักแท้ อะไรที่เป็นความรักที่ไม่ถูกต้องตัดจบทิ้งไปเลย Death and Rebirth จบแล้วก็เริ่มต้นใหม่อย่างที่บอก ดูแลใส่ใจตัวเองด้วยนะ สุขภาพร่างกาย ความคิดความเครียด การนอนหลับพักผ่อน การทานอาหาร การไม่ออกกำลังกายนะคะ อันนี้ต้องออกกำลังกายนะคะ Death and Rebirth ความเสียใจ ความเจ็บปวด อะไรที่กำลังจะเจอ อะไรที่เจอแล้ว เจออยู่ หรือว่าเรื้อรัง ตัดทิ้งเลย วางมันไว้ โฟกัสกับพลังงานบวก โฟกัสสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข แล้วก็เดินไปอย่างช้าๆ และก็ใจเย็นๆ เพราะว่าคุณกำลังเจอชีวิตที่สดใส Knight of Pentacles แล้วก็ The Sun ชีวิตที่สดใส ชีวิตแห่งความสุข อันยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลัง ว้าว 9 เหรียญ คุณกำลังเดินเข้าสู่ความมั่งคั่ง ในชีวิตในทุกๆด้าน เชื่อในตัวคุณ เชื่อในตัวตนของคุณ ยิ่งโสดยิ่งมั่งคั่งร่ำรวย ยิ่งโสดยิ่งประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างที่คุณต้องการ คุณจะตามหาอะไรก็ได้ สิ่งนั้นกำลังจะเกิดขึ้นที่คุณ ขอคำตอบชาวราศีกรกฎขอคำตอบค่ะ สุดยอดเลย perfect timing เหมือนที่ไพ่หล่นมาเมื่อสักครู่ นี่คือ energy ของคุณกับความสำเร็จของ The Sun ชีวิตใหม่ ความสุขครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ โอกาสงานความสำเร็จความรุ่งโรจน์จะเกิดขึ้น ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ วันนี้สวัสดีค่ะ